คลิปนี้ก็จะมาทำอาหารเหนือกันค่ะ นั่นก็คือเจียวผักปั๋งค่ะ เราก็จะมีวัตถุดิบ หอมแดง พริก กะปิ มะเขือเทศ มะนาว และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือแหนมและผักปั๋งเลยละค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราตั้งน้ำให้เดือดเลยค่ะ แล้วก็ใส่กะปิและหอมแดงลงไปนะคะ เมื่อกะปิกับหอมแดง น้ำเดือดแล้วก็ใส่ผักปั๋งลงไปเลยค่ะ ต้มจนผักปั๋งอ่อนตัวแล้วนะคะ ก็ใส่พริกตามลงไป อาจจะเติมปลาร้านิดนึงค่ะ สำหรับคนที่ทานปลาร้าได้นะคะ แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบปลาร้านะคะ ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ไม่ได้มีผลอะไรนะคะ เสร็จแล้วเราก็เติมมะเขือเทศลงไปนะคะ มะเขือเทศใช้แบบลูกเล็กๆนะคะ ก็จะมีรสเปรี้ยวนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เติมแหนมลงไปเลยค่ะ ในขณะที่เราเติมแหนมนะคะ นั่นหมายความว่าผักปั๋งของเราเนี่ยใกล้จะสุกแล้วนะคะ เพราะว่าเราใส่ลงไปแป๊บเดียวเราก็จะปิดแก๊สแล้วค่ะ หลังจากที่ปิดแก๊สนะคะ เราก็จะบีบมะนาวค่ะ เราชิมดูนะคะว่าขาดอะไรบ้าง ในนี้ก็ขาดน้ำปลาไปนิดนึงนะคะ ใส่น้ำปลาไปนิดนึงค่ะ การที่เราบีบมะนาวหลังปิดแก๊สก็เพราะว่าจะทำให้ไม่มีเมือกนั่นเองนะคะ ถ้าเราบีบมะนาวในขณะที่แก๊สยังไม่ได้ปิดค่ะ เมือกของผักปั๋งนะคะ เขาก็ยังมีเยอะอยู่ค่ะ จะเป็นเมือกแบบลื่นๆนะคะ บางท่านก็อาจจะไม่ชอบเมือกลื่นๆของผักปั๋งค่ะ นี่ก็คือหน้าตาของเจียวผักปั๋งนะคะ คนเหนือจะชอบมากเลยค่ะ ใครชอบนะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ